สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ โรงทานแตกใช่ไหมคะ FC นะคะ ตอนนี้เขาก็สับสนวุ่นวายสร้างคอนเทนต์กันจีปาถะ แต่ลุงของเรานะ ลุงของพวกเราป้าของพวกเราก็ทำบุญอย่างเดียวนะคะ FC บุญตรงนี้แหละจะมาหนุนนำชีวิตของป้ากับลุงนะคะ FC นะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะคะ แล้วก็บอสนาทีด้วยนะคะ พวกเราเนี่ยจับมือกันไปทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ให้ชิดปากแบด้วยนะคะ พวกเราทุกคนโดนกันมาเยอะนะคะ แต่สิ่งที่เราโดนเนี่ย เราไม่เอาลุงกับป้ามาข้องเกี่ยว เรารับผิดชอบของพวกเราเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเราก็ยังมอบกำลังใจให้กับลุงกับป้าสู้ต่อไปนะคะ FC เราจะไปด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งกัน นี่คือสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราจริงๆนะคะ พวกเราไม่จำเป็นต้องไปด่าใครไปว่าใคร แต่ว่าเวรกรรมมันกำลังทำงานอยู่นะคะ FC ตอนนี้ลุงก็สร้างแต่บารมีนะคะ สร้างแต่บุญนะคะ เห็นไหมคะ FC เราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เห็นย่าอาชิทำโรงทานนะคะ FC โอ้โหโรงทานแตกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ สร้างบุญบารมีกันเข้าไปนะคะ ฝั่งลุงพลป้าแตนนะคะ FC ก็กราบสาธุกราบสาธุขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ ลุงกับป้าเป็นคนมีบุญวาสนาค่ะ จริงๆนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของป้าด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนทุกอย่างของป้ากับลุงด้วยนะคะ ขอบคุณ FC มากๆค่ะ